Cinderella ชื่อนี้ทำให้เรานึกถึงอะไร รองเท้าแก้ว รถฟักทอง นางฟ้าแม่ทูนหัว เรื่องราวของความหวังและเวทมนต์ที่ทำให้ความฝันเป็นจริง ที่เราทุกคนนั้นรู้จักและรักกันดี แต่ถ้าผมจะบอกว่าเวทมนต์ที่ทรงพลังที่สุดของ Cinderella ไม่ได้อยู่แค่ในเรื่องราว แต่อยู่ในภาพที่เราเห็น เวทมนต์ที่ถูกรังสรรค์ขึ้น ก่อนที่ animator จะลงมือวาดเส้นแรกซะอีก เวทมนต์จากปลายพู่กันของศิลปินหญิงคนหนึ่ง ที่เป็นหัวใจด้านภาพของดิสนีย์ในยุคทอง แต่หลายคนนั้นอาจไม่เคยได้ยินชื่อของเธอ ในคลิปนี้เราจะย้อนเวลากลับไปสำรวจโลกที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังความคลาสสิกของ Cinderella ไปดูว่าสีสันและรูปทรงที่ดูเรียบง่ายของเธอนั้น สร้างอารมณ์และความรู้สึกที่ลึกซึ้งให้กับแอนิเมชันอมตะเรื่องนี้ได้ยังไง นี่คือเรื่องราวของ Mary Blair เวทมนต์ที่แท้จริงของ Cinderella ก่อนที่เราจะดำดิ่งสู่โลกของ Cinderella เราต้องรู้จักผู้พิเศษที่สร้างมันขึ้นมาก่อน Mary Blair เธอคือศิลปินหญิงที่เข้าร่วมกับดิสนีย์สตูดิโอในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ ในยุคที่วงการแอนิเมชันนั้นแทบจะผูกขาดโดยผู้ชายทั้งหมด แต่จุดเปลี่ยนแท้จริงในสไตล์ของเธอนั้น เกิดขึ้นในตอนที่เธอได้ร่วมเดินทางไปอเมริกาใต้กับวอลต์ดิสนีย์ การเดินทางครั้งนั้นได้ปลดปล่อยบางสิ่งในตัวเธอ สีสันที่จัดจ้าน รูปทรงที่ท้าทายความสมจริง เธอเริ่มมองเห็นโลกในแบบที่ไม่มีใครเหมือน และนำมันมาใส่เอาไว้ในงานศิลป์ของเธอ ในสตูดิโอ แมรี่ไม่ใช่ animator ที่วาดตัวละครให้ขยับได้ แต่เธอคือศิลปินผู้สร้างแนวคิดหรือ concept artist หน้าที่ของเธอเนี่ยคือการสร้างหัวใจด้านภาพ กำหนดทิศทางของสีสันและอารมณ์ทั้งหมด แต่สไตล์ของเธอนั้นท้าทายขนบของดิสนีย์ยุคนั้นอย่างสิ้นเชิง เหล่า animator แต่ตำนานมองว่างานเธอเนี่ยดูแบนเกินไป แปลเป็นภาพเคลื่อนไหวแบบสามมิติได้ยาก แต่มีอยู่คนหนึ่งที่มองเห็นอัจฉริยภาพในตัวเธอ นั่นคือวอลต์ดิสนีย์เนี่ยแหละ วอลต์หลงใหลในความกล้าในการใช้สีสันและรูปทรงของแมรี่มาก ก็เชื่อว่าสไตล์ของเธอนั้นไม่ใช่ข้อจำกัด แต่คืออนาคตของวงการแอนิเมชัน และจะผ่านพ้นช่วงเวลามืดมนของสงครามโลกครั้งที่สอง ดิสนีย์ต้องการเวทมนต์ครั้งใหม่ เพื่อฟื้นฟูสตูดิโอ พวกเขาต้องการความหวัง แสงสว่าง และความฝัน และ Cinderella คือคำตอบ มันคือผืนผ้าใบที่สมบูรณ์แบบสำหรับเวทมนต์ของ Mary Blair แล้วอะไรที่ทำให้สไตล์ของ Mary Blair นั้นพิเศษขนาดนี้ ถ้าเราลองมองให้ลึกลงไป เราจะพบกุญแจสำคัญสามดอก ที่ไขความลับในงานภาพของเธอนะครับ คือสีสัน รูปทรง และการเล่าเรื่องทางอารมณ์ อ่ะ เริ่มจากสีก่อน สำหรับ Mary Blair เนี่ย สีไม่ใช่แค่สิ่งที่เอาไว้ระบายภาพเต็ม แต่สีคือตัวละครที่มีชีวิตและความรู้สึก อย่างในห้องใต้หลังคาของ Cinderella แบลใช้สีเทาและดำนั้นกดทับ เพื่อสื่อถึงชีวิตที่น่าหดหู่ของเธอ แต่ในความมืดมิดนั้นกลับมีแสงสีทองของความหวังและความฝันส่องเข้ามาเสมอ สีในภาพกำลังเล่าเรื่องราวของตัวละคร โดยที่เรานั้นยังไม่ต้องได้ยินบทพูดสักคำ ในทางกลับกัน สีที่เธอใช้กับแม่เลี้ยงและเหล่าพี่สาว มันคือสีเขียว ม่วง ชมพูที่บาดตา และไม่เข้ากันอย่างจงใจ มาสร้างความรู้สึกอึดอัด ไม่น่าไว้วางใจ สะท้อนความริษยาและความไร้กาจภายในจิตใจของพวกเขาได้อย่างสมบูรณ์แบบ กุญแจดอกที่สอง รูปทรง แบลตัดทอนทุกอย่างให้เหลือเพียงแก่นของมัน เธอไม่ได้พยายามวาดภาพปราสาทให้เหมือนจริงทุกกระเบียดนิ้ว แต่เธอจับความรู้สึกของปราสาท ความสูงสง่า ความฝันที่เอื้อมไม่ถึง และแปลงมันออกมาให้เป็นรูปทรงเรขาคณิตที่เรียบง่ายแต่ทรงพลัง ความแหลมของยอดปราสาท ความโค้งมนของรถฟักทอง ทุกเส้นสายถูกออกแบบมาเพื่อกระตุ้นจินตนาการของคนดู และกุญแจดอกสุดท้าย คือการให้ความสำคัญกับอารมณ์มากกว่าความสมจริง อย่างฉากเต้นรำในตำนาน แบลเนี่ยไม่ได้สนใจว่าสัดส่วนของห้องนั้นจะเป๊ะตามหลักฟิสิกส์ เธอสนใจว่า Cinderella รู้สึกยังไงตอนนั้น ความกว้างใหญ่ของห้องโถงสีน้ำเงินเข้ม คือโลกทั้งใบที่หดเล็กลง เหลือเพียงเธอและเจ้าชายสองคน ม่านสีชมพูที่สูงตระหง่าน คือความฝันที่เป็นจริงอย่างท่วมท้น ภาพนี้ไม่ได้แสดงให้เราเห็นความรัก แต่ทำให้เรานั้นรู้สึกถึงความรัก นี่คือสิ่งที่เรียกว่า emotional realism หรือความสมจริงทางอารมณ์ และมันคือหัวใจในงานของเธอ เมื่อเราเข้าใจภาษาภาพของ Mary Blair คำถามต่อไปก็คือ และเวทมนต์ของเธอนั้นถูกส่งต่อไปยังแอนิเมชันฉบับสมบูรณ์ได้ยังไง แม้ว่า animator จะไม่ได้เล่าเรียนสไตล์ที่ดูแบนและกราฟิกของเธอมาทั้งหมด แต่อิทธิพลของเธอนั้นฝังลึกอยู่ในทุกอณูของหนัง อย่างการใช้สีเนี่ย ในฉากที่ Cinderella สิ้นหวังที่สุด จิตวิญญาณของสีเขียวหม่นและเงาที่กดทับภาพของแบรนด์นั้นถูกนำมาใช้เพื่อสร้างบรรยากาศสิ้นหวังและโหดร้ายในหนัง และทันทีที่นางฟ้าไม่ทูนหัวปรากฏตัว โลกทั้งใบนั้นก็เปลี่ยนไป โทนสีฟ้าและชมพูที่เหมือนฝันจากภาพของ Mary Blair ได้กลายเป็นพิมพ์เขียวสำหรับฉากแปลงร่างในตำนานที่น่าจดจำที่สุดในประวัติศาสตร์แอนิเมชัน มันคือการเปลี่ยนอารมณ์และเรื่องราวด้วยสี ไม่เพียงแต่สีสัน แต่องค์ประกอบในฉากก็เช่นกัน ปราสาทในหนังอาจจะมีรายละเอียดมากกว่า แต่รูปทรงโดยรวมที่สูงสง่ามันหลุดมาจากเทพนิยายนั้น มาจากวิสัยทัศน์ของตัวแบลร์โดยตรง ผมชอบดีไซน์การออกแบบปราสาทในการ์ตูนเรื่องนี้มากอ่ะมันดูมีความ unique อ่ะหรือรถฟักทอง แม้จะถูกทำให้ดูมีมิติมากขึ้น แต่ความรู้สึกบอบบางและมหัศจรรย์ของมันนั้น ก็ยังคงเป็นลายเซ็นของเธออย่างไม่ผิดเพี้ยน และที่บอกไปฉากเต้นรำนะครับ แน่นอนว่า animator เนี่ยก็ต้องวาด Cinderella กับเจ้าชายให้มีรายละเอียด แต่เราก็เห็นว่าทีม animator เนี่ยยังรักษาโทนสีน้ำเงินที่ลึกลับ ความรู้สึกกว้างใหญ่ของห้องโถง ที่ทำให้ตัวละครเนี่ยดูเหมือนอยู่กับเพียงลำพัง หัวใจและอารมณ์จากภาพของแบรนด์นั้นไม่ได้หายไปไหนเลย มาถูกแปลความและประสานเข้าไปในงานแอนิเมชันอย่างแนบเนียน มันคือการทำงานร่วมกันที่สมบูรณ์แบบ ระหว่างวิสัยทัศน์ทางศิลปะที่ล้ำสมัยของ Mary Blair และฝีมือการสร้างชีวิตชีวาของเหล่า animator ดิสนีย์ Cinderella ได้ช่วยชีวิตดิสนีย์สตูดิโอเอาไว้ และแม่มนต์ด้านภาพของ Mary Blair คือหัวใจความสำเร็จนั้น เธอได้พิสูจน์ให้เห็นว่าแอนิเมชันเนี่ยไม่จำเป็นต้องยึดติดกับความสมจริงเสมอไป แต่สามารถเป็นผืนผ้าใบสำหรับความรู้สึกและจินตนาการที่ไร้ขีดจำกัด สไตล์ของเธอได้กลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับศิลปินดิสนีย์รุ่นแล้วรุ่นเล่าจากความมหัศจรรย์ในปีเตอร์แพน สู่โลกที่หลุดโลกใน Alice in Wonderland และโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเครื่องเล่นสุดคลาสสิกอย่าง It's a Small World ที่ลายเซ็นของเธอนั้นปรากฏชัดเจนที่สุด ทุกวันนี้แม้เวลาจะผ่านไปกว่า เจ็ดสิบ ปี อิทธิพลของเธอนั้นยังคงหายใจอยู่ในผลงานของดิสนีย์เสมอ ในการใช้สีที่กล้าหาญในการออกแบบที่เรียบง่ายแต่ทรงพลัง ดังนั้นครั้งต่อไปที่คุณลอง rerun กลับไปดู Cinderella อีกครั้ง เรามองให้ไกลกว่าเรื่องราวรองเท้าแก้ว ลองมองไปที่สีฟ้าบนชุดของเธอ มองไปที่รูปทรงของปราสาท มองไปที่แสงสว่างที่ส่องเข้ามาในห้องใต้หลังคา และคุณอาจจะได้เห็นเวทมนต์ที่แท้จริงที่ซ่อนอยู่ เวทมนต์จากปลายพู่กันของศิลปินหญิงคนหนึ่ง ที่มีชื่อว่า Mary Blair